สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จ๊ะเอ๋อยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จ๊ะเอ๋อยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาลาดพร้าวนะคะ นี่อยู่ที่สาขาลาดพร้าวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้เนี่ยพี่จ๊ะเอ๋ก็จะพามาดูรถ MU-X นะคะ ที่แต่งหล่อๆเลยเป็นรุ่น Elegant นะคะ 1.9 Elegant สีดำ เดี๋ยวพามาดูเลยนะคะว่ารถคันนี้แต่งออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของLenso นะคะ
Black Angel ตัวนี้ล้อตัวนี้ก็หล่อนะคะ เท่ๆเลยนะคะ คุมโทนสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินคาดเงินนะคะ ยางเป็นของนิโตะค่ะ ขนาดยางอยู่ที่
265 60 R18 นะคะ อันนี้คือขนาดยางนะจ๊ะ ถ้าใครชอบแม็กลายนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่า Black Angel นะคะ เป็นของ Lenso นะคะ สีดำเนี่ยคือสีที่อาจจะดูแลยากนิดนึง แต่ว่าถ้าดูแลได้นะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบหล่อมากนะคะ เงาวาบเลย นี่นะคะ ทั้งคัน เราดูตามแนวนี้นะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นกันสาดที่เราได้แถมให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าที่มีฤกษ์ออกรถช่วงอีกประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีฤกษ์ออกประมาณช่วงนั้น ลูกค้าต้องตัดสินใจที่จะจับจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์กันได้เลยเนาะ ว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์รถเนี่ยบางทีบางเดือนก็ได้เร็ว บางเดือนก็ได้ช้านะคะ ถ้าลูกค้าแบบไม่อยากทำให้ผิดแผนนะ ยังไงก็รีบจองนิดนึงพาไปดู
มีแต่งเพิ่มเบ้ามือจับด้วยนะคะ เป็นลายเคฟล่านะคะสำหรับคนที่ชอบหรือว่ากลัวว่า เวลาเปิดประตูแล้วเบ้าเนี่ยจะเป็นรอยนะคะ ก็ติดตัวนี้กันได้ เดี๋ยวพาไปดูตัวคาดเอวนะคะ คาดเอวเป็นของฟรีฟอร์มค่ะ เป็นแบบมีไฟนะ ข้างหลังนะคะ จะมีตัวอักษรเขียนว่า MU-X Sport ค่ะ ตัวเนี้ยขายดีมาก แล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบติดมากเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามันดูไม่ธรรมดา แล้วมันก็รับกับเวลาที่เราเหยียบไฟเบรกนะคะ หรือว่าเปิดไฟเนี่ยมันก็รับกันเลย หล่อมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้ขายดีนะพี่จ๊ะเอ๋ก็ติดไปหลายคันแล้ว
แล้วก็ยังมีติดตั้งเพิ่มเติมครอบฝาถังน้ำมันด้วยจ้า
ยังไงบ้างคะหล่อไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะรถ MU-X เนี่ยปรึกษาพี่จ๊ะเอ๋ได้นะคะสีดำก็สวยสีขาวก็หล่อนะคะแล้วก็จะมีสี IVM ด้วยนะคะแล้วก็ สีเรามีทั้งหมดเนี่ย MU-X นะคะมีสีบรอนซ์สี IVM นะคะสีเงินไอซ์เบิร์กนะคะแล้วก็สีดำ Black Bavarian Mica สีขาวมุกนะคะที่เราเห็นว่าเราจะเรียกว่าสีขาวโบอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ รถ MU-X เนี่ยเป็นรถที่มียอดจองค่อนข้างเยอะเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีฤกษ์ออกสักประมาณอีก2เดือน3เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากที่จะให้จับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะแล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูกันใหม่นะว่าจะมีรถรุ่นไหนบ้างนะคะวันนี้พี่จ๊ะเอ๋อยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาลาดพร้าวนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย